ครับผม สำหรับ อี พี ที่สองนะครับ หลังจากที่เราฝึกจาก อี พี แรกฝึกอานาปานสตินะครับ แล้วเริ่มชำนาญนะครับ อี พี ที่สองจะเป็นการฝึกโดยที่เราจะไม่ควบคุมการหายใจนะครับ เราจะปล่อยให้ลมหายใจเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วเราจะมาดูรู้ลมอย่างเดียวนะครับ และจะไม่มีการแทรกแซงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขั้นตอนนะครับ ก็เหมือนกับตอนแรกนะครับ คือนั่งในท่านั่งที่สบายที่สุด ท่าไหนก็ได้ สำรวจตัวเองว่าเกร็งกล้ามเนื้อส่วนใดในร่างกายให้ผ่อนคลายให้หมดนะครับ หลังจากนั้นใช้สติรู้อยู่ที่ปลายจมูก รู้อยู่แค่ลมเข้าและลมออก ไม่ต้องตามลมเข้าไปจนถึงลิ้นปี่เหมือนตอน อี พี แรกแล้วนะครับ เราจะรู้แค่ลมเข้าและลมออกเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ หลับตา ลมเข้ารู้ลมเข้าที่ปลายจมูก ลมออกรู้ ลมออกที่ปลายจมูก เมื่อหยุดก็รู้ว่าหยุด ในระหว่างนี้ร่างกายไม่ได้หายใจ เราก็รู้ว่าหยุดที่ปลายจมูก ให้รู้สึกนะครับ ตรงปลายจมูก ลมเข้าก็รู้สึกใหม่ ลมออกก็รู้สึก หยุดก็รู้สึก ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เมื่อความคิดโผล่เข้ามา เราก็รู้ว่าความคิดเกิดขึ้น แล้วเราก็ไปที่ลมหายใจเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องหาเหตุผล ไม่ต้องรำคาญมันนะครับ และบางทีถ้าเราเผลอนะครับ ไปตามความคิด ฟุ้งไปกับความคิด เรากลับมารู้ลมหายใจเหมือนเดิม ถ้ามีสตินะครับ โดยไม่ ไม่ต้องรำคาญ หรือหาเหตุผลใดๆกับมันนะครับ ทำต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ หลังจากที่เราทำงานหรือเรียนหนังสือนะครับ เราก็รู้ลมหายใจได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหลับตา เมื่อว่างนะครับผม เมื่อเวลาว่าง หากเวลาทำงานเราก็ใช้ความคิดไป เวลาเรียนเราก็ใช้ความคิดไป เมื่อว่างเราก็กลับมารู้ลมหายใจของเรา ดูมันเรื่อยๆ มันออกก็รู้ ฝึกให้สติมีกำลังนะครับ บางวันนะครับ เราก็อาจจะทำมันได้ดี มีสติดีมาก บางวันเราก็อาจจะทำมันไม่ได้ดีเท่าไหร่ เราก็จะรู้สึกกังวล ตรงนี้เราก็ต้องรู้สึกตัวนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังคิดกังวล รู้มัน รู้ทันมันครับ เมื่อความคิดเกิดขึ้น ก็รู้แล้วกลับมาที่ลมหายใจเหมือนเดิม กลับมารู้เนื้อรู้ตัวเหมือนเดิม เมื่อสติเรามีกำลังนะครับ เมื่อกังวลเกิดขึ้น เราจะรู้มันเฉยๆ เราจะไม่สะเทือนมาที่จิต เพราะว่าจิตเราไม่ไปจับกับมันแล้ว มันรู้เฉยๆ มันจะไม่เกิดอารมณ์แพนิคขึ้น หรือความซึมเศร้าก็เหมือนกันนะครับ เมื่อมันเกิดเรารู้เฉยๆ แต่หน้าที่หลักของเราคือ มีสติรู้ลมหายใจ ครูบาอาจารย์จะบอกว่าให้รู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลา มันก็คือหลักการเดียวกันนะครับ ก็คือการฝึกอานาปานสติ ฝึกให้เรามีสติ มีกำลังในสติ ทำให้เรารู้เนื้อรู้ตัวนะครับ เมื่อเราทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอแค่ทำไปเรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้น แพนิคมันจะเกิดน้อยลงจนแทบไม่เกิด เราไม่ต้องกลัวว่าแพนิคมันจะเกิดกับเรานะครับ มันจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ เราต้องคิดแบบนี้นะนะครับ แต่เราจะไม่เกลียดไม่โกรธมันเวลาถ้ามันเกิดขึ้นกับเราสำหรับหลายๆคนนะครับที่ฝึกอานาปานสติได้ดี แล้วทำให้อาการแพนิค อาการซึมเศร้าแทบไม่เกิดขึ้นเลย หรือไม่เกิดขึ้นเลย เป็นเวลานาน แต่ว่าอาจจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์ที่จะทำให้เราใช้ความคิดเยอะ แล้วเราก็ลืมทำอานาปานสติ หรือว่าทำมันน้อย แล้วอาการแพนิคเกิดขึ้นมา หรืออาการซึมเศร้าเกิดขึ้นมา ให้เรารู้ว่าจิตของเรานั้นไปจับกับความคิด เพราะด้วยสติของเรากำลังอ่อนลง จากความฟุ้งซ่านในระหว่างวันนะครับ เราก็ไม่ต้องซีเรียส เรากลับมาที่ลมหายใจของเรา รู้ลมหายใจ ในช่วงที่อาการแพนิคเกิดขึ้นมันก็ส่าย บางทีเราดูลมแทบจะไม่ได้นะครับ คือมันจิตมันส่ายเพราะว่าอาการแพนิคมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ส่าย เรารู้ลมหายใจแทบไม่ได้ มันดึงเราออกไปที่ความคิดอีกแล้ว ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่มันจะทำอย่างนั้นเลยครับ แต่เราไปไปกังวลกับมันเอง จริงๆแล้วถ้าเรารู้ลมหายใจเรื่อยๆนะครับ ยังไงมันก็ มันก็จะเริ่มเบาลงก็คือ อ่า หัวใจมันก็จะเต้นเบาลง ตั้งแต่ที่เรารู้ลมหายใจครั้งแรกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เบาจนเห็นได้ชัด แค่เรารู้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันจะ สมมุติว่าเรารู้ลมหายใจได้สองที เราไปดันไป รู้สึกกับอาการแพนิคไปหนึ่งที ก็ไม่เป็นไร เราก็กลับมา รู้ลมไปเรื่อยๆ รู้ไปเรื่อยๆ มันอาจจะดึงกันไปดึงกันมาอย่างนี้นะ จะดึงให้เราไปที่ความคิด เราก็กลับมาที่ ลมหายใจของเราเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ต้องไปโกรธ ไม่ต้องไปเกลียดอาการแพนิคนะครับ ให้เรารู้ไปเรื่อยๆ รู้ไปเรื่อยๆ สักพัก มันก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติ จำไว้นะครับว่า สติ สตินั้นยังไงก็ชนะ ความคิด เพียงแต่ว่าเราอาจจะไปพะวงกับมัน เราไปเข้า อ่า ไป ไปเชื่อความคิดนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมัน มันจะเป็นตามความคิด หรือไม่เป็นตามความคิดก็ช่างมัน อะไรจะเกิดก็แล้วแต่ โลกนี้จะสลาย ร่างกายนี้จะตายไปก็ไม่เป็นไร ขอให้จิตของเรานั้นสบายก็พอนะครับ